สิบ เหตุผลทำไมต้องเลือกรถยนต์ไฟฟ้า Geely EX ไฟว์ มาดูกัน
ขึ้นมานั่งด้านในคือเบาะนุ่มมาก คู่หน้าเป็นเบาะมาร์ชเมลโล่หกชั้น ปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศ นวดได้อีก แปด จุด มีระบบเป่าลมเย็นอีก สาม ระดับ แล้วเขามี Memory Seat จดจำที่นั่งได้ถึง สาม ที่ เปิดเพลงด้วยเครื่องเสียงของ Flyme Sound เขาให้ลำโพงรอบคันมาถึง สิบสี่ ตัว แล้วก็ตรงที่พนักพิงคนขับอีก สอง ตัว ปรับได้ทั้งคันว่าจะให้เสียงออกตรงไหน จอตรงกลางเนี้ยเป็นระบบสัมผัส สิบห้าจุดสี่ นิ้ว
เขามีหน้าจอ Head Up Display ให้ดูข้อมูลตอนขับด้วย
ภายในเนี่ยกว้างมากๆ ปรับพับเบาะหลังได้ เขาให้ช่องเก็บของ สามสิบสาม ช่อง พร้อมลิ้นชักใต้เบาะหลังตรงนี้ ใครที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็อุ่นใจได้เลย
Geely EX ไฟว์ เขาใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี แบบ Short Blade
หกสิบจุดสองสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ระยะทาง สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ส่วนระบบความปลอดภัยของ Geely EX ไฟว์ เนี่ยเขาก็ให้มาแบบจัดเต็ม มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบ เอ ดี เอ เอส Level ทู ที่ช่วยเหลือการขับขี่ มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยแน่นอน
ใครที่เป็นสายเทคโนโลยีวันนี้ อยากมาบอกเทคโนโลยีแบบใหม่สุดล้ำ
สามารถติดต่อได้ที่เพจ
Geely Thonburi Thailand